อปาทเกหิเมเมตตังเมตตังดิปาทเกหิเม จตุปเดหิเมเมตตังเมตตังพหุปเดหิเม คำศัพท์ก็คล้ายๆเดิมนะครับเมตตังก็คือความเป็นเพื่อนมิตรความมีมิตรไมตรีความเป็นจิตที่ประกอบไปด้วยเมตตาหวังดีปรารถนาดีเอาความสุขความเจริญก้าวหน้าไปให้แก่คนนั้น หรือขอความทุกข์ต่างๆอย่าได้มีแก่ท่านผู้นั้นอย่าได้ประสบกับเรื่องไม่ดีหรือความเป็นเพื่อนมิตรของเรามีกับสัตว์ที่ไม่มีเท้าอัปปาทกะเนี่ยแปลว่าไม่มีเท้า แผ่เมตตาไปสู่สัตว์ที่ไม่มีเท้าซึ่งมีอยู่เยอะแยะนะครับ ต่อมาก็ความเมตตาของเราจงมีหรือย่อมมีกับสัตว์ที่มีสองเท้าทิแปลว่าสองหรือทวิก็ได้นะอันนี้ก็คือในเล่มนี้จะเป็นทินะทิปาทกะปาทกะแปลว่าเท้าแก่สัตว์สองเท้ามีเป็ดไก่เป็นต้นนะก็ไม่มีเท้ามีสองเท้าต่อไปก็จตุปเดหิ เมเมตตังความเป็นเพื่อนมิตรความเป็นมิตรของเรามีกับสัตว์สี่เท้านะสัตว์สี่เท้านะยิ่งเข้าไปในป่าเนี่ยสัตว์สี่เท้าก็เยอะเหมือนกันหรือสัตว์ไม่มีเท้างูสัตว์เลื้อยคลานอื่นก็มากนะครับนะก็รวมๆทุกสัตว์เลย สัตว์ไม่มีเท้าสองเท้าสี่เท้าแล้วก็มากเท้าด้วย เมตตังพหุปเดหิเมความเป็นเพื่อนมิตรของเรา มี กับสัตว์ที่มีมากเท้าพหุแปลว่ามากหลายเท้านะมีตะขาบเป็นต้นนะครับก็หลายเท้าเลย ไม่มีเท้าเลยสักเท้ามีสองเท้าสี่เท้าแล้วก็มีมากเท้ากว่านั้นนะครับอันนี้ก็เมตตาของเรานี่แผ่ไป